วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่โรงแก๊ส อันนี้ก็คือสถานที่ที่เขาอัดแก๊ส พอดีว่าวันนี้เจ๊มีภารกิจก็คือ ต้องมาเซ็นชื่อที่บริษัทเพื่อรับถังที่เจ๊เคยนำมาซ่อมเอาไว้ วันนี้เจ๊ก็เลยต้องมาที่นี่ อันนี้ก็คือขั้นตอนการล้างถัง เขาจะมีคนล้าง เสร็จแล้วเขาก็นำถังที่ล้างเสร็จแล้วนำมาบรรจุแก๊สบริเวณตรงนี้ ภาพอาจจะสั่นๆบ้างเพื่อนๆ เพราะว่าเจ๊เดินถ่ายด้วยความรวดเร็ว ก็ตรงนี้เป็นจุดเติมแก๊ส พอเต็มถังเขาก็จะนำมาวางลำเลียงมาวางไว้ด้านข้าง ส่วนถังนี้เองที่เจ๊ต้องไปเซ็นชื่อแล้วก็รับ เพราะว่าเจ๊ฝากฝากซ่อมนานแล้ว วันนี้ก็มารับถึงที่เลย ต้องมาเซ็นชื่อถึงที่เลยนะจ๊ะ อันนี้มีปีพศที่หมดอายุ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อนๆ น้ำหนักสุทธิ สี่กิโลเขาจะเขียนบอกชัดเจน แล้วก็จะมีตาข่ายใหม่เอี่ยมเลย ครอบถังเอาไว้ หัวจุกมาตรฐาน อันนี้เจ๊ได้ถังใหม่เอี่ยมมาเลยเพื่อนๆ